นี่เป็นมื้อสั่นวันดีพี่น้องวันแต่งงานหรือว่าวันสร้างครอบครัวคู่สมรสระหว่างบ่าวเพลินกับสาวฟาร์มเนาะพี่ ปูคอยหักเจ้าเด้อ สบายดีสบายดี
สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านเนาะอยู่กับรายการวิถีคนลาวทุกคนมื้อนี้เบ้าคิงมาร่วมงานวิวาห์กับ ความยินดีเนาะกับเบ้าเพลิน
เลย
งานแต่ง
มาเป็นสักขีพยานเนาะ
ของ สักขีพยานทุกคน งานแต่งเบ้าเพลินกับน้องฟาร์มเนาะ ที่
บ่าวลาวกับสาวยูเมียน
บ่าวลาวกับสาวอีเมียนเนาะนี่ โอ้มื้อนี้ล่อเป็นพิเศษเลยเบ้าเพลิน
มื้อนี้รอ <coughs> มื้อนี้รอกว่า รอทุกมื้อนั่นแหละ
รอทุกมื้อ แต่มื้อนี้
<laughs> แต่ว่ามื้อนี้พิเศษกว่ามื้อเดินเพราะว่ามื้อนี้เป็นมื้อสั่นวันดีพี่น้องวันแต่งงานหรือว่าวัน สร้างครอบครัวคู่สมรสระหว่างบ่าวเพลินกับสาวฟาร์มเนาะพี่น้องเนาะแล้วบ่าวเพลินก็ต้องขอขอบคุณขอบใจอันพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนทุกคนเลยที่ อวยพรใส่ให้บ่าวเพลิน ขอให้ทุกคนทุกท่านนั้นจงอยู่ดีมีแห้งสุขกายสุขใจสบายใจสบายกายสบายใจพี่น้องก็อยู่ดีมีแห้งอายุมั่นขวัญยืนเด้อหมดทุกคนทุกคน น้ำตกน้ำจะไหลตกไฟอย่าไหม้พี่น้องเอ้ย แล้วก็ขอขอบใจอันบ่าวคิงที่มาร่วมงานให้เกียรติมาร่วมงาน บ่าวเพลินจน ฮอตเฮือนเลยเนาะพี่น้องเนาะมื้อนี้เนาะเพิ่นได้มาร่วมงานกับบ่าวเพลินบ่าวเพลินขอขอบคุณขอบใจหลายๆพี่น้องเอ้ย
โอเค
จังเป็นอะไรนั้นบ่าวคิงตามสบายเลยเด้ออันใดบ่พออันใดคาดเขินบอกได้ เดี๋ยวทางเฮาอาจจะผิดพลาดอย่างแน่ก็ต้องขออภัยนำเนาะ
โอเค โอเคเนาะโอเคเดี๋ยวเราจะเบาคิงจะถ่ายบรรยากาศของงานดองแต่ละมุมแต่ละอย่างให้
โดย ตามสบายเลยตามสบายเลยเลือกเบิ่งได้เลย
ทุกคนได้เบิ่งเนาะ โอเค เดี๋ยว โอเค โอเคท่านผู้ชมเนาะตอนนี้ เบาคิงมาแห่เคยเนาะแห่ขบวนขั้นมาร์กเนาะห้องเบ้าเพลินเนาะตอนนี้กำลังเกี่ยมพร้อมแล้วเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
แม่เฒ่าเอ้ยลูกเคยมาแล้วเด้อ <laughs> เตรียมพร้อมแล้ว
โอเคเนาะเกี่ยมพร้อมแล้วเบ้าเพลิน
มาเลยมาเลยแห่มาเลยเพิ่นเปิดเพลงมาแล้วนี้เลยก็ได้
ได้ปะ
โอเค
ค่อยๆเดินช้าๆช้าๆจะบ้าช้าๆเด้ยบ่ฟ้าบ่ฟ้ามันนี่มือของเขา
ซาซาซา เออนั่นละตัว
ลูกเคยมาแล้วเด้อแม่เฒ่าเอ้ย บ่เบี้ยมันยังไงสนะ
มาเจอประตูเงินประตูทอง
บ่มีให้ซองว่ะโอ้
ไม่ชอบไว้เขาเลย
บ่มีภาษาเนาะเนาะเย็นเบียร์กับเจ้ากินพร้อมมัน
มึงยังว่าไหวเลย
เด้อ
เออ
โอ้โห นี่ยังก็มาเนี่ย
ด้านเฮาห้องของเจ้าสาวเลยบอกหักเจ้าสาวเด้หาด้านเฮานี่ บอกหักเจ้าสาวเด้เจ้าสาวอยู่ไหนนะ
นี่เลยบอกว่า
บอกหัก
บอกฮักเจ้าสาวบ่
ห้องใช่เลย
เฮียทำเลย เฮียทำเลยดูเต้า
จะบ่าวฮักเจ้าสาวไล่บ่จะบ่าวฮักเจ้าสาวไล่บ่
ฮักหลายฮักหลายฮักเด้อฮักเด้อ
ฮักซ้ำใดฮักซ้ำใดห้องฮักซ้ำใดห้องเจ้าสาวว่าฮักดูฮักห้องเจ้าสาวซื้อยังเจ้าสาวซื้อยัง
เจ้าสาวคือฟางปู้
ฟาร์มปูเอาบอกฮักฟาร์มปูดู
ฟางปู้เฮียทำเลย
สลาวสลาวคนแม่
ฟางปู้ก็ฮักเจ้าเด้อ
บ่ได้ยินบ่ได้ยินบ่ได้ยิน ดึงมาดึง
บอกค่อยพูดบอกค่อยพูด
ฟางปู้ก็ฮักเจ้าเด้อ ขอไปเด้อขอไป
ผ่านผ่าน
ขอบใจหลายๆแรงจริงแรงจริง
ล้างตีนนิดนึงก็ได้
ไม่ได้ล้างตีน
กดเกิบกดเกิบกดเกิบมาเลย นี่อันนี้ตัดก็ได้นี่
ลุกมาเลยมามั่วเลย คนน้ำสติเลย
ประมาณทุ่น
เอาซองให้เราเลยได้แล้วพี่เอาซองให้เลยครับเอาซองของไอ้ไปเลย เมเท้าจุ่มแค่ลูกเคยเข้ามาเมเท้าจุ่มแค่ลูกเคยเข้ามา ซื้อไปนึงเด้อคันม้าคันเงินคันคำซื้อไปนึงพี่น้องไฟสายพี่น้องไฟสายในมันก็เอ้ยเอ้ยโดย เดี๋ยวแป๊บนึงเด้อแป๊บนึงเด้อ เอ้ยใครมาเอ้ยใครมา
ใครให้นะ
ให้ต่อ
เปิดเปิดเปิด
เดี๋ยวฟังเด้อ
อันนี้แม่นแม่ย่าเนาะ แม่ย่าเพิ่นมาแต่ ขำม่วนเนาะมาให้ประตูเอา
ลูกไผ่
ลูกไผ่
เคาะประตูก่อน นั่นแหละไข่ตูไข่ตูเลยไข่ตูเลย เข้าไปไหนเราไปจูบกับลูกไผ่มา
โอ้
สาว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  สาวสาว เจ้าบ่าวเนี่ยมันกองมันเลย โอเคเรียกมึงเจ้าสาว มาเจ้าบ่าวจับเอาแม่เอามาส่งเจ้าบ่าวแม่ยืมมือเอาเจ้าสาวเจ้าบ่าวยืมมือเอาเจ้าสาวเจ้าบ่าวยืมมือเอาเจ้าสาว ยืมมือจับเอากันไว้จับเอากันไว้ก่อน วันนี้เจ้าบ่าวเอาจับโซ่ซ่องเมืองเจ้าสาวจกแค่ซอกไตผ่าสายนี่ก่อนเลยไตเทียนก่อนเลย แมนแมนแมน ไอ้ติดเด้อบ่ต้องฟาวเด้อมันติดก่อนเด้อ อันน่ะไอ้ในบ้านมาอยู่ทางนี้ให้เนี่ยมาอยู่แทนให้เพื่อนนึงไอ้ มาทางนี้เลยไอ้มาทางนี้เลย มานั่งนี่ไปเลยเลยนั่งนี่เลยไอ้ นั่งลงไหนปิดหน้าให้เขาเจ้าหันนั่งรถบ่เป็นหยังนั่งก่อนนั่งแทนผู้เดียวไอ้นั่งคุกเข้ารถนั่งคุกเข้า ไอ้เลยครับเอาเลยครับเอาเลยแล้ว จะมาจะสาวยืนซื่อๆแล้วนบปากค่อนมาหนึ่งหนึ่งสองสามลงกลมหัวลงลงกลมหัวลงเลย โอเคได้แล้วจับมือกันจับมือกันแล้วก็นั่งลง พร้อมกันนั่งลงเลยพร้อมกันนั่งลงเลย
การเงินการคำ มามอบหมายให้ มอบให้พ่อแม่พี่น้องนี่แหละแม่ดองพ่อดองนี่แหละ
สูงนิดนึง แม่ห้ามมาหน่อยแม่ จึงไว้เบอร์หนึ่งจึงไว้เบอร์หนึ่ง โอเควันนี้จะบ่าวส้มแว่นมันให้เจ้าสาวเอามันเดี๋ยวมันอยู่ไกล ยื้อเอาได้ป่ะยื้อเอาได้ป่ะจับเลยโอเคเจ้าสาวเสลี่ยงโตก็ห้าเจ้าบ่าวนิดนึงแม่อยากออกไหนนึงแม่นี่อยากออกไหนนึงได้เดียวเด้อได้เดียวบ่ต้องไล่บ่ต้องไล่หยุดหยุดแล้วเรียกเบิ่งเขาเจ้าเด้อเรียกเบิ่งเขาเจ้าเรียกเบิ่งคู่บ่าวสาว
เบิ่งเขาจะส่งแบนกัน
เจ้าสาวเฮ็ดจังไดเจ้าสาวนบก่อนเจ้าสาวนบก็งามก่อนนบก้มหัวลงก่อนแล้วก็เรียกเบิ่งหน้ากันก่อนอย่าเรียกเบิ่งหน้ากันก่อนโอเคเจ้าบ่าวจับเอาแต่แว่นตัวเจ้าสาวให้เลื่อนนั้นโป่งไว้ก่อน เจ้าสาวยืมมือเบื้องซ้ายไปเจ้าสาวยืมมือเบื้องซ้ายเจ้าไปพร้อมมือไปเด้อแล้วมือเบื้องนั้นนบไปเจ้าสาวเบื้องนั้นนบไปเจ้าบ่าวพลิกไปแว่นมานิดนึงมันเห็นแว่นเด้อพลิกไปแว่นมานิดนึงโดยเรียกเบื้องแว่นนำกันเด้อเรียกเบื้องแว่นนำกันลักเรียกเบื้องหน้ากันไม่ใช่เรียกเบื้องหน้ากันคู่บ่าวสาว เรียกเบื้องกองหักซ่องเลยเด้อเรียกเบื้องกองพ่อแม่เรียกเบื้องกองพ่อกับแม่ก็เรียกเบื้องกองเลย วันนี้เจ้าบ่าวห้อมเจ้าสาวเจ้าบ่าวห้อมแก้มเจ้าสาวให้แน่พ่อกับแม่เรียกว่าเขาเจ้าหัวหน้าเรียกว่าเขาเจ้าละยิ้ม โอเคเจ้าสาวนบขอบใจเจ้าบ่าวเจ้าสาวนบขอบใจเจ้าบ่าวเลยนบก้มหัวลงนบก้มหัวลง โอเคได้แล้ววันนี้เจ้าสาวเอากลับตัวนี้ก็ส้มแว่นให้เจ้าบ่าวงับไปก่อนงับไปก่อนงับไปก่อนโอเคเลี้ยวเบังหน้ากันจับไปแม่งับจับไปแม่ เลี้ยวเบังหน้ากันเลี้ยวเบังหน้ากันเจ้าบ่าวนบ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 มาหนึ่งยืมมือเบังซ้ายไปยืมมือเบังซ้ายไปเจ้าสาวส้มแว่นให้เจ้าบ่าวเลย
แม่มือเฮาไป
ส้วมเลยเจ้าโดยนั่นแหละมันเฮ็ดแว่นนิดนึงเด้อพลิกปลายมือออกมาโดย เรียกเบิ่งแว่นก่อนเรียกเบิ่งแว่นก่อนเรียกเบิ่งหน้ากันไม่อย่าเรียกเบิ่งหน้ากันละยิ้ม เรียกมาเบิ่งกองทางสองเรียกมาเบิ่งกองทางสอง เจ้าวันนี้เจ้าสาวห้องแกมเจ้าบ่าวเจ้าสาวห้องแกมเจ้าบ่าวพวกเจ้าเรียกมันเขาเจ้าห้องแกมกันโอเคได้แล้วพ่อกับแม่มุมศพไปอุ้ยเขาเจ้าห้องชุบกันมุมศพไปมุมศพไปมุมศพไปแม่มุมศพมุมศพ มุมศพมุมศพเรียกว่าเขาเจ้าอุ้ยอุ้ยอุ้ยเขาเจ้าที่หอมกันหนึ่งสองสามเจ้าสาวหอมโอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยเจ้าสาวหอมเจ้าบ่าวแล้ว โอเคเจ้าบ่าวนบเจ้าบ่าวเจ้าบ่าวนบ
เจ้าสาวเลย
หอมแล้วเจ้าบ่าวนบเลยเจ้าบ่าวนบเลย
ได้แล้วได้แล้ว
นบเจ้าสาวคุณนะ โอเค ได้แล้ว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 
มกกุมกัน
ได้แล้ววันนี้เจ้าบ่าวส้มใส่คอ
สวมเลยได้บ่
มันเรื่องบ่ละให้มันเที่ยวนะเดี๋ยวมันบอกเขานะ
มัน
มั่วสู้
ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่
จับกีจับกีจะว่าจับกีใส่คอซ่องเบืองเลยจับกีใส่คอซ่องเบือง จับกีใส่คอซ่องเบืองแล้วเรียกเบื้องหน้ากันเรียกเบื้องหน้ากันจับกีใส่คอซ่องเบืองแล้วเรียกเบื้องหน้ากันพวกเจ้าเรียกพวกเขาเจ้าคนแหละเจ้าบ่าวห้องตัวนึงเจ้าบ่าวห้องแกเจ้าสาวตัวนึง อุ้ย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 เจ้าบ่าวเจ้าสาวเรียกเบื้องหน้าดูอย่าเรียกเบื้องกองดูอย่าเรียกเบื้องกองเลยพ่อกับแม่เรียกเบื้องกองเลย โอเคเอาโป่งลงก้อนเนี่ยโป่งลงก้อน วันนี้เจ้าบ่าวเจ้าสาวเรียกเบื้องหน้ากันเรียกเบื้องหน้ากันโอเคพวกเจ้าเรียกเบื้องเจ้าบ่าวเจ้าสาวคุณ วันนี้เจ้าบ่าวห้องน้ำพักเจ้าสาวเจ้าบ่าวห้องน้ำพักเจ้าสาวพวกเจ้าเรียกพวกเขาเจ้าเลยยิ้มมุมศพไว้มุมศพไว้ เลย
ใส่กระเป๋าไว้
หามเราเอาแบกสบาอันนี้เงินสิ้นซอดเอาอันนี้พร้อมกับเงินกับคำเอาไปพร้อม เจ้าสาวเก็บกับเงินกับคำใส่พร้อมเก็บกับเงินกับคำใส่พร้อม เอาใส่พร้อมเลยใส่พร้อมเลยเอายอกสบ้าแล้วเอาไปเมียนไว้ในห้องเด้อ เอายอกสบ้าเมียนในห้องเอาลุกขึ้นเลยลุกขึ้นเลย พอเท้าอุ้มได้พอเท้าไปเท้าเซ่แล้วนะมันหนักได้นะสิ้นซอดไล่ได้ขนาด จบจบจบไหนไปเท้าลุกขึ้นแล้วเซ่นิดนึงไปเท้าลุกขึ้นแล้วเซ่นิดนึง พอเท้าส่งไปแม่จบโอ้ยเซ่แล้วเซ่แล้วไปแล้ว
เสนอเนาะ ข้าพเจ้านำทางหน้าบ้าน ขออ่าน ใบยั่งยืนการแต่งดอง อิงตาม กฎหมายว่าด้วย ครอบครัว ฉบับเลขที่ 05 ลงวันที่ 26 กรกฎาคม 2008 อิงตามกฎหมายว่าด้วยทะเบียนครอบครัว ฉบับปรับปรุง เลขที่ 44 ลงวันที่ 14 มิถุนายน อนุญาตยั่งยืนการแต่งดองให้แก่ท้าว แก่นเพชรแห่งนี้ วันเดือนปีเกิด ที่ 17 เดือน 8 1982 บ้านตอนน้อย เมืองหินบูน แขวงคำม่วน กับนางฟาร์มคู่ เซเตินวันเดือนปีเกิด ที่ 13 เดือน 4 ปี 2000 อาชีพประชาชน เชื้อชาติลาว สัญชาติลาว ศาสนา
พอตั้งขึ้นดีๆ แม่ตั้งขึ้นดีๆ ผมค่อยถ่ายรูปเลย โอเค นั่นแหละ ปิ้นมา ปิ้นมา ปิ้น ไอ้ปิ้นมา ไอ้ผมเขาไปตื้มด้วย เอาพี่เด้อ พี่เด้อ
จับกลางแม่ ไปใส่กลางแล้วเมียอยู่ตรงนี้ กูอยู่ตรงนั้น
โอเค ได้แล้ว ได้แล้ว เอาจับเอาเลย แม่จับเอาเลย ขอบใจไอ้เด้อ
ใส่
โดย แดมกองพี่เด้อ แดมกองพี่เด้อ เลี้ยวเบิ่งหน้ากันแล้วยิ้มใส่กันแน่ เลี้ยวเบิ่งหน้ายิ้มใส่กันแน่ โอเค เอาวางเลย อย่าวางเงินซะโอ วางเงินซะโอ เอายืมมือให้อ่ะนะ เอ้ย มัดก็เจ้าบ่าว ยืมไปสองเบื้องเจ้าบ่าว เดี๋ยวมัดให้เจ้าบ่าวก่อน ผู้หนึ่งมัดเบื้องหนึ่ง ได้แหละ มัดคนละแขนเจ้าบ่าวก่อน มัดเจ้าบ่าวก่อน พักน้องไปเด้อ ติ น้องส้มมา เออ นั่นแหละ โอเค ได้แล้ว เจ้าสาวเงยหน้าขึ้นมาอย่าง กอดเอาเลย ทั้งสองเลย กอดครึ่งกลางเลยเด้อ กอดครึ่งกลางเลย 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 บ่ต้องเบิ่งกล้องเด้อ กอดเอาไปเลย โอ้ย ดีใจนำน้องเด้ พอแล้ว โอเค ได้แล้ว เอาไปไว้เลยเด้อ บางขนาดน้องนุ่งส้มมา เอาไปไว้เลย เอาไปเลย เจ้าเอาไปเลย
บ่กอดเจ้าบ่าวติ
บ่ บ่ให้กอดเจ้าบ่าวติ บ่กอดเจ้าบ่าวเด้
กอดเจ้าบ่าวเด้อเนาะ
มาที่นี่ อันน่ะ พี่น้อง เดี๋ยวพ่อพี่น้องไปใส่ตัวนึงเด้อ เดี๋ยวหน้ามาเย่ โอเค เข้ากองไฟเด้อ มันอย่าเด้อ เข้ากองไฟเด้อ ท่าธรรมดาไปนึง ท่าธรรมดาไปนึง โอเค ยิ้ม กดไลค์มา กดไลค์มา นับ หนึ่ง สอง สาม แล้วยิ้ม.
1 2 3
ตั้งเส้นหน่วยน้องตั้งเจียนเยียนลองบัววีเต้าเจียนหมีเจียอินไต่กงสีเสียอินหน่วยก้องต่างปะตัวก้องว่าแสงแรง พินไต่เย็ดแปะพาน้ำจ้างเท้านินเซติก้องแสงแรงกินไต่เหนียแปะพาน้ำจ้างเจียมเสยมยินหมันเสโฟชัยก้องว่าเท้าหลิวเจ็บก้องว่าจับจานลิวต้องถาปุย ชิมกวยเสเหนี่ยหญิง ชอจุน เจียหลิวจงจุนเจ็บหลวดยาจงย่างหากิดปุยจีเย็นแต่จะเจียวเบียนมาฟิงจีจิงจ้าหมุนห้องเบียนมาเจียอินเจียจ้าเจียเงินก้องว่าหิวเจียมบัวแห่งสีจิงกินเขาสีปนโจ้จ้าฟิมจนแต่เจียบแรงโฟชายอีเมียนเจียอินเจียเงินหลวดตรงชินเส้นใจกะชินจ้าโหนหอย
ซ้ำกับอะไรเนาะ
บ่ได้แล้ว
ไม่เมื่อใจอ้วนถึงจ้ะ
คนมีคู่แบบเลย
อ้วน โอ้เพราะว่าบัว เหยียดจุ้งห้องหัวฝดชายอีเมียนไงเจียอินเจียเย็นหลวดตรงชินเส้นใจกะชินจ้าโอ้ห้องหลิวจางปามทิ้นเหยียมปามเตหรือว่าฝดชายอีเมียนผู้นี้จ้างเมียนเป็นเสจ้างจ้าเป็นโห
ย้ายไปเลยเคย
ห้องด่างโอ้บัวจอแม่ห้องจ้าด่างโอ้
เราบ่น่ะนำ
น้ำ
น้ำสา
เออ
ปีฟาร์มเนี่ยเราเอานี่
บ่พอเลย
ใส่นี่ฮะ
เอาอันน่ะช่วยอันหนึ่งกระโปงยาวอันหนึ่งเขาใส่เหล้าใส่อันน่ะเขาเอาที่นี่ใส่นั้น
มาก็ไหนแกงเนี่ย เจอกันจุดที่เตะแต่จ้อเจียกับ
บ่เดียวก็แล้ว2 บาทก็เอา คือว่ามึงก็
เอออันนี้เพิ่นลุงตาย่างอย่างเนาะลุงตาย่างเหรอ
เออมือสักคนเด้อ
เออ โอ้สาวเอาสาวเอาสาวพันสาวเอาสาวเอา สาวสาวนะ ซ่องว่ะ
สองใบโอ้ยไม่แล้ว
เบิ่งเลขดูเบิ่งเลขดูเลขเงินดูเลขเงินดู
ได้เงินได้ซองเดี๋ยวชุดที่ตัว
วันนี้ส่งให้ส่งมันเนาะวันนี้เนาะ
โอ้เบิ่งใบนั้นได้ใบนั้นได้
เอ้ย
โอ้มันต่อเนื่องกันเนาะ
เน้นกับเดียวนะ เน้นกับเดียวละ
อันนี้เป็นของขวัญมา น้อง เด้งยิ่งน้องลุงตาพระเจ้าเงินนี่นะ
ลุงตาฝ่ายหญิงเนาะ
เออ
แบบเรารู้ว่ากันเป็นกันเป็นซุยนะ
เรารู้ว่าเขา ห้องว่าเนี่ยก็ <coughs> สมมา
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 กันมาซุยสมมา
ก่อนครับผมมี
เอาสามสาวแอลอยู่ไสสามสาวแอลอยู่ไส
ใจเด้อ
รักสามเศร้า ฉันรักเธอเธอรักเขาเขาไม่รักเธอนี่คือรักสามเศร้า
โอ้ยไปเบิ่งสายตานักห้องซ้ายเดี๋ยวมันธรรมดาเลย